สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เมื่อนี้มานำเสนอรถยูลานครับผมเอามาจัดโปรโมชั่นประจำเดือนกันยายน 2566 ครับผมสินค้าอยู่ร้านขายเป็นเงินสดกับผ่อนผ่านธ.ก.ส.เด้อครับผม เอามาจัดโปรโมชั่นครับผมจากราคาป้ายลดลง10,000ครับผม คันนี้275,000 บาท เหลือ 265,000 บาทครับผม 265,000 บาท สภาพพร้อมใส่ครับผม เอกสารเล่มชุดโอนคดปี53ครับผมคันต่อมาคันนี้ MU 4902ครับผมสภาพงามๆพร้อมใส่เก็บรายละเอียดเรียบร้อย จากราคา 425,000 บาท เหลือ 415,000 บาทครับผม สภาพงามๆพร้อมใส่ครับผมคันในนี่40แรงคือกันครับผม 365,000 บาท เหลือ 355,000 บาทครับผม ราคาตามที่แจ้งไปส่งให้ฟรี300กิโลครับผมคันนี้ก็งามๆพร้อมใส่เครื่องเกียร์เดิม ครับ คันนี้น่าจะปี62ครับด้านหน้าพันหลัง ปี63ครับผม มาเบิ่งฟังทางนี้ต่อครับผม คันนี้30แรงครับผม ปี53ครับจากราคา 215,000 บาท เหลือ ไอจากราคา 225,000 บาทเหลือ 215,000 บาทครับผม 215,000 บาทด้านหน้าพันหลังอุปกรณ์2ชิ้นครับผม คันต่อมาคันนี้ MU 49คือกันครับผมปี62ครับ จากราคา 455,000 บาทเหลือ 445,000 บาทครับผม 445,000 บาทสภาพงามๆพร้อมใส่ครับผม MU 49เป็นรุ่น M ครับ คันต่อมาคันนี้ MU 49คือกันครับผมปี62คือกันครับสภาพสวยๆพร้อมใช้ จาก 485,000 บาทเหลือ 475,000 บาทครับผม 475,000 บาทครับผมสภาพพร้อมใส่ ด้านหน้าพันหลังครับผม คันนี้32ครับ L 3218ปี63 <coughs> ตัวที่ครับปี63จาก 285,000 บาทเหลือ 275,000 บาทครับผม 275,000 บาทคันนี้ปี63เอกสารครบ คันนี้ครับผมรถเก็บสภาพงามๆด้วยกันครับผมเก็บสีหายเป็นสี 2K ครับผมสีรถยนต์ ยางหน้าสวยยางหลังสวยครับผมยางหน้าใหม่จาก 455,000 บาทครับเหลือ 445,000 บาท 445,000 บาทครับผมด้านหน้าพันหลัง คันนั้น MU 55ครับ จาก 475,000 บาทเหลือ 465,000 บาทครับ 465,000 บาทครับ รถกระหน่ำ summer sale กันไปเลย ด้านหลังก็มี ด้านหลังครับผม คันนี้ ยันมาครับผมยันมา45แรงครับจาก 215,000 บาท เหลือ 205,000 บาทครับผม 205,000 บาท อุปกรณ์2ชิ้นคือกันครับผมด้านหน้าพันหลัง คันต่อมาคันนี้ ยันมา51 51แมนยูครับผมจาก 295,000 บาท เหลือ 285,000 บาทครับผม ปี59แมนยูครับผม ฟังทั้งนี้51ครับผม ยันมา51ครับผมจาก 335,000 บาท เหลือ 325,000 บาทครับ 325,000 บาท คันนี้39พรีเมียมครับปี62 275,000 บาท เหลือ 265,000 บาทครับผม ผัดหลังไหม ครับผมคันนี้36แรง 255,000 บาท เหลือ 245,000 บาทครับผม 245,000 บาทด้านหน้าพันหลัง คันนี้36แรงบ่มีเหล่มครับ 185,000 บาท เหลือ 175,000 บาทครับผม 175,000 บาท ฟังนี่กะ อันนี้ตามสภาพเด้อครับผมเครื่องแจ๋วๆเลยคันนี้ 120,000 บาทครับ อ่ะเหลือ 110,000 บาทกันไปเลยครับบ่มีเหล่ม คันนี้51แรงครับผม51แรง ปี61ครับ 330,000 บาท เหลือ 325,000 บาทครับ คันนี้ 335,000 บาท เหลือ 325,000 บาทครับผม คันนี้ตามสภาพด้วยครับปี56 220,000 บาทครับ 220,000 บาท39แรงปี56นี่เหรียญเอกสารชุดโอนครับคันนี้36แรงเก็บสภาพครับผม36แรงงามๆเลยคันนี้ครับปี54จากราคา 275,000 บาทครับผม เหลือ 265,000 บาทครับ พันหลังใหม่ยางใหม่สี่เส้นของเหลวใหม่ ครับผมรถ ช่วงนี้ครับพ่อมีให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกอยู่ครับ มาเบิ่งคันใหญ่กันครับ คันนี้72แรงยันมา Y725T ครับผม ปี61ขนาด72แรงมาครับตัวใหญ่ๆเลยราคาน่ารักน่ารักจาก 445,000 บาทเหลือ 435,000 บาทครับ 435,000 บาทครับ คันนี้49แรงครับผม49แรงปี56ครับ ปี56ด้านหน้าพันหลัง จาก 285,000 บาทเหลือ 275,000 บาทครับผม 275,000 บาท พันหลังเป็นผาน6ครับ คันนี้39แรงครับผมปี59 265,000 บาทเหลือ 255,000 บาทครับผม 255,000 บาทสภาพแจ๋วๆพร้อมใส่เอาไปเติมน้ำมันลุยงานได้เลยครับผม มาฟังทั้งนี้โต๊ะเปล่า40แรงโต๊ะเปล่าครับปี62 285,000 บาทเหลือ 275,000 บาทครับผม 275,000 บาท คันนี้40แรงปี 62 ครับผม จากราคา 375,000 บาท เหลือ 365,000 บาทครับผม สภาพงามๆตัวรถสีสันเดิมๆ สวยๆ พร้อมใส่ครับ คันต่อมาคันนี้40แรงคือกันปี 62 ครับผม ปี 62 365,000 บาท เหลือ 355,000 บาทครับผม 355,000 บาทคันหน้าพันหลังใหม่ครับ มาเบิ่งคันสุดท้ายครับผม คันสุดท้ายคันนี้40แรงปี 62 ราคาเบาๆครับ จากราคา 349,000 บาท 349,000 บาท เหลือ 339,000 บาท อ่ะ 335,000 บาทเลยละกันครับผม 335,000 บาทคันสุดท้ายครับ สินค้าอยู่ร้านกับคร่าวๆกับประมาณนี้ครับผมกับพอมีอยู่ประมาณ 20 เกือบ 30 รายการพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่กับเขามาเบิ่งรถได้อยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมติดเส้นซีเลนนี่แหละครับ ซีเลนสังเกตหลังคาสีส้มๆนี่แหละครับผมสองฝั่ง ครับผมหรือเบอร์โทรกับ 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมผมอาทิตย์จมสติครับผมเจ้าของร้านเป็นคนรับสายเองครับผมเป็นคนคุยกับพ่อแม่พี่น้องเองเด้อครับผมจังไรกระโทรมาเว้ามาจ๋ามาคุยกันได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปครับผมบ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ